คุณผู้ชมคะ ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งโครงการนี้ดำเนินกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ล่าสุดท่านได้ลงพื้นที่ไปค่ะของสถานีตำรวจภูธรเบตง พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ ได้เดินทางเข้าไปตรวจเยี่ยมชุมชนที่บ้านจาเราะปะไต หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตาเนาะแมเราะ ตำบลเบอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสภ.เบตง ก็เกิดจากการบูรณาการความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงยุติธรรม และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ทั้งนี้พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านได้รับฟังรายงานสรุปผลการดำเนินงาน พร้อมกับมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน โดยมีนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตง พันตำรวจเอกเอกชัยพรหมกุล ผู้กำกับการสภ.เบตง ที่มาให้การต้อนรับในครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้ยังได้มีการมอบอุปกรณ์กีฬาค่ะ ให้กับผู้ที่เข้ารับการบำบัด ได้มีกิจกรรมในการออกกำลังกาย แล้วก็ไม่หันกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพการดำเนินงานนะคะ ว่าจะมีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง อบรมประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้าง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาของยาเสพติดอย่างยั่งยืน ส่วนบ้านไหนที่มีคนที่ติดยาเสพติด ก็นำมาเข้าบำบัดค่ะ แล้วก็มีกระบวนการในการอบรมให้ความรู้ต่างๆ ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อกลับมาเป็นคนดีคืนสู่สังคมนะคะ โดยที่พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้กล่าวค่ะ ว่าโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ถือว่าเป็นโครงการในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจ และตระหนักถึงปัญหาพิษภัยของยาเสพติด ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ประกอบด้วยกระบวนการลงพื้นที่เพื่อค้นหาผู้เสพติดที่ติดยาเสพติดทุกครัวเรือนเลยนะคะในชุมชน มีการคัดกรอง มีการฟื้นฟู แล้วก็ลดอันตรายจากยาเสพติดด้วยค่ะ ก็จะเน้นไปที่การบำบัด โดยให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วม เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่า พอบางบ้านนะคะ เห็นว่าโอ้คนนี้ติดยาเสพติด หรือว่าลูกบ้านนี้ติดยาเสพติดก็จะพากันไปประณามนะคะ หรือว่าไปต่อว่ากัน ทำให้คนที่เขาไปบำบัดกลับมา หรือว่ามีการหวนกลับไปเสพยาเสพติดอีกเนี่ย ก็เหมือนว่ายังเข้าใจในวิธีผิดๆ แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ ทั้งคนที่เคยติดยาเสพติด รวมถึงคนที่อยู่ร่วมกันในชุมชนด้วยนะคะ ว่าให้ช่วยเหลือกันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เป็นการแก้ไขอย่างยั่งยืนนะคะ นอกจากนี้ยังมีการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจแล้วก็ติดตามผลด้วยนะคะ เพื่อส่งต่อความยั่งยืน ปัจจุบันนี้มีหลายชุมชนเลยค่ะ ที่ดำเนินการบำบัดฟื้นฟูการใช้ยาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็สามารถดูแลผู้ใช้ยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะส่งผลให้ผู้ผ่านการบำบัดมีพลังในการดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างสงบสุข จึงได้นำชุมชนเหล่านี้มาเป็นชุมชนต้นแบบนะคะ เพื่อให้ชุมชนทั่วประเทศได้นำรูปแบบนี้ไปเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะ ก็จะใช้ในการดูแลของผู้ใช้ยาเสพติดในชุมชนของตนอย่างเป็นระบบและยั่งยืนต่อไป เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งเรื่องของการดำเนินงานนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการอบรม หลังจากเห็นปัญหาแล้วก็จะได้แก้ไขอย่างถูกจุด และเมื่อแก้ไขอย่างถูกจุดนะคะ ก็ทำให้ผลการดำเนินงานเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็แก้ไขให้ปัญหาของยาเสพติดหมดไปจากชุมชนด้วยนะคะ เมื่อปัญหาหมดไปจากชุมชนแล้วเนี่ยก็จะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็สงบสุขด้วย ลดปัญหาเรื่องของอาชญากรรมต่างๆ การคลุ้มคลั่งต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของปัญหาการค้าขายยาเสพติดในพื้นที่กันด้วยนะคะ